สวัสดีครับ วันนี้ sahayhnan The Holster นะครับ จะลอง ถอดหัวกระสุนนะครับ ของกระสุนปืน 2 ยี้ห้อนะครับ อยากรู้ว่าดินปืนมันเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ความสงสัยส่วนตัวนะครับ อยากรู้ว่าดินขับของกระสุน 2 ตัวเนี่ย คนละบริษัทนะครับ ตัวหนึ่งเป็นของ ตัวนี้เป็นของถ้าจำไม่ผิดเป็น NRC นะครับ ถั่วดำนะครับ NRC ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้เป็นของไทอาร์มนะครับ อันนี้ผมจะลอง ถอดเอาดินขับออกมาดูนะครับ ว่าดินขับหน้าตาเหมือนกันหรือเปล่านะครับ มาดูนะครับ วันนี้เรามี ค้อนถอดหัวกระสุนนะครับ มาลองกันเลย นะครับ เริ่มจากกระสุนของ NRC นะครับ เม็ดถั่วดำก่อนเลย ตอนนี้ ถอดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู หัวกระสุนกับตัวดินขับนะครับ อันนี้หัวกระสุน ผมเอาหัวกระสุนวางไว้ด้านข้างนะครับของ NRC นะครับ ลักษณะนะครับ เดี๋ยวมาดู ตัวต่อไปนะครับของ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับของ ไทอาร์มนะครับ ลูกไทอาร์ม ก็ใช้ตัวถอดตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวถอด ดูนะครับ ออกแล้วนะครับ อันนี้ปลอกกระสุน ของ NRC นะครับ ทีนี้มาดู ดินขับกับหัวกระสุน นะครับ นี่หัวกระสุน โอ้ขอโทษหัวกระสุนแล้วก็ดินขับนะครับ หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ดินขับ2ยี่ห้อนี้ครับผม เดี๋ยว หน้าตามันคล้ายๆกันนะครับ ถ้ามีข้อเสนอหรือติชมหรือข้อสงสัยนะครับ ถาม ลองสอบถามเข้ามาใต้คลิปดูนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับนี่คือ ลักษณะของ ดินขับนะครับ ดินขับหรือดินปืนของ กระสุน 9 มม.นะครับ ของไทยอาร์มแล้วก็ NRC นะครับ ผมถ่ายไว้ดู เป็นวิทยาทานเฉยๆนะครับ ขอบคุณครับ